สวัสดีครับ กินปลาดิบคือเก่าเฮามื้อนี้กินแต่แนวดิบๆมักขนาดของดิบๆนี่ มื้อนี้มา ไซเล่ครับหิมหาด นอร์ดิก จวดหิมทะเลครับมื้อนี้ ผมบ่จวดดอกมันสิคือไอ้จอนนี่ จาดอย่างเดียว ขออนุญาตจวดจักโบก่อน โอ้ย กินปลาดิบบ่แม่นญี่ปุ่น อืม ปลาตอแหลครับปลาตอแหลหรือแถวนี้เอิ้นว่าปลาปลากุแล่ปลาหยังล่ะบุ อืม หิมทะเล ผู้เดียวก็จวดได้